สวัสดีค่ะ พบกับเซลนิดนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรค่ะสำหรับโชว์รูมของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 สาขาค่ะสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ จะอยู่ที่อำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรค่ะ ส่วนสาขาที่2นะคะ จะอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดพิจิตรค่ะ สาขาที่3ค่ะอยู่ที่อำเภอบึงนารางค่ะ จังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันค่ะ และสาขาที่4นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่อำเภอเมืองเลยนะคะ จะใช้ชื่อว่ามารวยออโต้กรุ๊ปนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ ควบคุมทั้งหมด 2 จังหวัดนะคะ มีพิจิตรและพิษณุโลกค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าวันนี้นะคะนิดจะพามาชมรถนะคะ เป็นรถกระบะนะคะ ยี่ห้อมิตซูบิชินะคะ เป็นรุ่นไหนมาชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นมิตซูบิชิไททันนะคะ คันนี้รุ่นปี 2016 นะคะ เป็นไททันพัทนะคะ คุณลูกค้ามาในโทนสีเทานะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ เดี๋ยวเรามา
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกรับเงินกลับ 100,000 บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก 7 เดือน หรือรับดอกเบี้ย 0% นาน 365 วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ LINE มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ 0804556364
รับชมกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้มิตซูให้ด้วยนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาในลักษณะเดิมๆเลยค่ะ คุณลูกค้าไฟจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาชมต่อรอบๆคันค่ะ ทางด้านแม็กนะคะแม็กจะเป็นแม็กคู่ตัวนะคะแม็กคู่ตัวมาจากโรงงานเลยนะคะ อย่างที่นิดบอกนะคะคันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ คุณลูกค้าจะมีบันไดมาให้ด้วยนะคะ มีบันไดมาให้พร้อมเลยนะคะ ส่วนทางด้านไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดโครเมียมให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ หรือนะคะ รักในสาวกตระกูลไททันอยู่แล้วนะคะคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ได้เลยเป็นตัวยกสูงด้วยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายจะมีโลโก้บอกนะคะ เป็นไททันนะคะคันนี้นะคะ พิเศษสุดมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ กล้องหลังนี่มาจากศูนย์จากโรงงานคู่ตัวรถเลยนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับกันชนหลังนะคะ บอกได้เลยว่าออกไปนี่พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมต่อทางด้านภายในค่ะ สำหรับภายในนะคะ ภายในจะคุมโทนเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำตัดสีเทานะคะ คันนี้แคปเปิดได้นะคะ คุณลูกค้าแคปเปิดได้ มาเริ่มรับชมกันทางด้านแผงประตูก่อนค่ะ แผงประตูก็จะคุมโทนนะคะ เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วออกสีเทาแบบนี้นะคะ แผงประตูตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะ ไม่เปื้อนนะคะ กระจกจะปรับไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ คุณลูกค้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นระบบ push start แล้วนะคะ คุณลูกค้า push start กุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะมีปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อก เหมือนกุญแจทั่วไปเลยนะคะ ส่วนทางด้านพวงมาลัยนะคะ คันนี้จะมีระบบ Airbag นะคะ หรือว่าถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะคะ จะมีทางด้าน คนขับนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านนู้นนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ หน้าจอของ มิตซูบิชิ เลยนะคะ เดิมๆเลย ส่วนแอร์นะคะ แอร์จะเป็นระบบออโต้นะคะ คุณลูกค้า มาในระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ 6 เกียร์แล้วนะคะ 6 เกียร์แล้ว multifunction นี่พวงมาลัยนี่ครบเลยนะคะ ส่วนทางด้านเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำรักษาความสะอาดง่ายมากนะคะ แคปเปิดได้กว้างขวางกันเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่แบบนี้เลยนะคะ คุมโทนสีดำทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมต่อทางด้านห้องเครื่องค่ะ และนี่ก็จะเป็นทางด้านห้องเครื่องนะคะของ Mitsubishi Triton นะคะ รุ่นปี 2016 เป็นตัวยกสูงนะคะ คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ คุณลูกค้า เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สังเกตดูจากฝากระโปรงก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ฝากระโปรงนะคะ รอยน็อตไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขเลยนะคะ คุณลูกค้า แบบนี้ จะมีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยค่ะ ระบบเบรก ABS เรียกได้ว่าออปชันเขานี่คือครบกันเลยนะคะ มีทั้ง กล้องหลังนะคะ Airbag ระบบเบรก ABS คันนี้ออกไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามารับชมได้ที่โชว์รูมมารวยมอเตอร์ สาขาพิจิตรของเราได้เลยนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ออกรถ ได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้า แถมตอนนี้เรายังมีบริการนะคะ เซ็นสัญญาถึงที่บ้านนะคะ ที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีบริการส่งมอบรถถึงที่บ้านกันเลยนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0812800876 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ